สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ มาตามเก็บ อาร์ติแฟกต์ ครับ ใน อัลฟ์ไฮม์ นะครับ ที่นี่จะมีอยู่ด้วยกัน สิบเอ็ด จุดนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะพามาที่แรกเลยนะครับ เราจะเริ่มที่ประตูลึกลับสโตนนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วเราค่อยมาเก็บข้างนอกกันนะครับ พอเราออกจากวาร์ปมานะครับ ที่ประตูนี้นะครับ มองไปทางซ้ายมือครับ ปีนขึ้นไปครับ เราจะเดินทางกลับไปตรงวิหารนะครับ แห่งแสง ที่ตรงนี้มากันไม่ค่อยบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเลยก็ได้นะครับ เผื่อจะหลงกันนะครับ ไม่ไกลครับพอเรามาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราลงมาทางซ้ายมือตรงนี้ครับ และ อาร์ติแฟกต์ ชิ้นแรกครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมจะพามาครับ จุดที่สองนะครับ ให้เราปีนย้อนกลับมานะครับ หลังจากที่เราเก็บจุดแรกแล้วนะครับ และตรงนี้ครับ มันจะมีทางขึ้นไปนะครับ ให้เราปีนขึ้นไปครับเราจะย้อนไปวิหารแห่งแสงนะครับ พอเรามาเจอหินก้อนนี้นะครับ ก็แสดงว่าเรามาถูกทางนะครับ จากนั้นให้มองไปทางขวามือนะครับ มันจะอยู่ข้างๆหีบนอเนียแถวนี้นะครับให้เราเก็บไปได้เลยนะครับ ชิ้นที่สองครับ จุดที่สามนะครับ ให้เราเดินต่อมาจากจุดที่เราเก็บเมื่อกี้นะครับ เข้ามาในตัวของวิหารแสงนะครับ แล้วก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับ ผมพาเดินดีกว่านะครับ อันนี้ เพราะว่าฉากมันดูคล้ายๆกันไปหมดครับ เดี๋ยวมันจะหลงนะครับเราจะย้อนกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเจอประตูครับ ก็เปิดเข้าไป ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เตะโซ่ไอ้ตรงนี้ลงมานะครับ เราจะต้องมาทางนี้นะครับ คือเราจะต้องปีนสองจังหวะตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ แต่อันนี้ผมขอใช้ทางลัดเลยแล้วกัน ขึ้นไปครับ พอเรามาถึงที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงแท่นแสงนี่นะครับ ให้เราหันไปทางขวามือครับ ตรงจุดนี้ครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปครับ แล้วตัว อาร์ติแฟกต์ นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เก็บได้เลยครับ จุดที่สี่นะครับ เราจะมาเริ่มกันตรงที่แผนที่แห้งแล้งนะครับ ให้เราเดินทางมาตรงไอ้ตรงจุดที่มันเป็นซากมังกรนะครับ โครงกระดูกมังกรครับ พอมาถึงนะครับ เราก็ขึ้นไปครับ แล้วเราก็ปีนขึ้นบนนี้ไปครับ จากนั้นนะครับ เราจะเห็น อาร์ติแฟกต์ อยู่ตรงนี้นะครับ เก็บได้เลยครับผม จุดที่ห้านะครับ เรายังอยู่กันที่พื้นที่แห้งแล้งนะครับ ให้เรามายืนตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จากนั้นเราจะเห็นช่องแคบเล็กๆนะครับ ให้เราแทรกตัวเข้าไปเลยครับพอเราเข้ามานะครับ เราจะเห็นเลยนะครับ ว่าอยู่แถวๆนี้นะครับ เก็บให้เรียบร้อยครับ ชิ้นที่หกนะครับ เราจะมาที่พื้นที่แห้งแล้งตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนบนสุดเลยนะครับ ที่คล้ายๆวิหารเก่าตรงนี้นะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็ข้ามไปครับ เราจะเห็นหินความรู้นะครับ แล้ว อ่า อาร์ติแฟกต์ จะอยู่แถวนี้นะครับ ข้างๆกันเลยครับ จุดที่เจ็ดนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ผืนทรายต้องห้ามนะครับ มาตรงทางเข้าโพรงตรงนี้นะครับ ให้เราลงมาเลยนะครับ ตรงนี้จะเดินทางไกลนิดนึงนะครับ ถ้าใครตกหล่นนะครับ แล้วเส้นทางมันก็ค่อนข้างที่จะงงด้วยนะครับ เส้นทางมันงงจริงครับ ขอบอก <laughs> ถ้าเรามาตามเก็บนี่มันจะวุ่นวายหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ผมก็ยังต้องคอยมองหาทางนะครับ วุ่นวายจัด อ๋อ ต้องไปทางนู้น โอเค sorry โอเค ข้ามไปครับ ข้ามไปอีกทีครับ ทีนึง ถ้าลืมตรงนี้นี่คือเดินลึกเลยนะครับ <laughs> เดินลึกจริง นี่ครับ มาครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อ่าฮะ แล้วก็มาซ้ายมือ อ่า ตรงนี้ครับ พอเราลงไปครับ เราก็จะเจอหีบตำนานนะครับ และ อาร์ติแฟกต์ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับชิ้นที่เจ็ด จุดที่แปดนะครับผม ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาบนนะครับ ของผืนทรายต้องห้ามนะครับ เราจะเจอหอสมุดครับ ให้เราปีนขึ้นไปครับ แล้วชิ้นที่แปดครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ชิ้นที่เก้านะครับ อ่า ให้เราจากจุดนี้นะครับ เดินมาอีกนิดเดียวครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะเจอคล้ายๆ เอ่อ หอชมดาวนะครับ ปีนขึ้นไปครับ แล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นที่เก้าครับผม จุดที่สิบนะครับผม ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกับที่เราเก็บไปเมื่อกี้นะครับ เป็นจุดที่เก้าครับ พอเรามาเราก็ขึ้นไปครับ แล้วก็มาทางขวามือครับ เข้าซอกนี้ไปนะครับ ตรงขึ้นไปนิดเดียวครับ แล้วเราก็จะเจอกับชิ้นที่สิบนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่สิบเอ็ดนะครับ เราจะย้อนกลับมาที่ วิหารแห่งแสงนะครับ เมื่อกี้ผมมาพามาเก็บจุดที่สาม แล้วมันจะมีจุดที่สี่อยู่ข้างๆครับ แต่ผมลืมครับ เข้าใจผิดมาตลอดว่าอัดวิดีโอไว้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะเริ่มกันตรงนี้นะครับ ที่ที่เรามาเก็บจุดที่สามเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราก็ขึ้นไปตามทางอีกนิดเดียวครับ มันหลายที่ครับ ก็มีหลงลืมกันบ้างนะครับ ขออภัย <laughs> เปิดประตูเข้าไปครับ ไม่ไกลครับ จากจุดที่สาม มันควรจะเป็นที่สี่ จุดที่สี่นะครับ แต่มันกลายเป็นที่จุดที่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เลี้ยวมาด้านซ้ายมือครับ เราจะเจออยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่สิบเอ็ดครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ไกด์หน้าครับ สวัสดีครับ